ถ้เป็นประจํมาเธอนารักฉันไหมและหากว่าเธอน่บอกก็รักแต่เธอน่ารักแค่ไหนรักเท่าฟ้าหรือมาหาสมุทรรักตั้พื้นดินหรือพื้นน้ำรักฉนที่สุดจะบอกกับางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกวันสุดท้ายไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทําเพื่อฉันและไม่ใช่เพื่อใครยาามคิดยามทมาอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำ ่มองตาตอนฉันตามเธอฉันยังรอฟังจะรู้ไหมเธอต้องห้ามเมื่ออยู่มันนหาวันไลยดีจะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอและไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกไปว่าทุกจักรวานมันเพียงไม่พอก็อยากได้ยินจะพูดซ้ำลาย I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงจะบอกว่าฉันบอกไปว่าทกจักรวานมันเพียง ก็อยากจะ้ยินจะพูดซ้ำลาย I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากไห้ยินเพียงอบอกว่าฉันได้ไหมเธอถึงแมว่าเพลงมันคือชีวิตฉันแต่ตื่นขึ้นมาไม่มีเธอมีชีวิตไปกค่เท่านั้นเพราะอยู่กับเธอฉันไม่ต้องแปลงทำเดี๋ยว่าเข้มแข็งถึงอ่อนแอก็ไม่สำคัญเป็นซุปเปอร์แมนบางครั้งต้องกลางทำเป็นคนธรรมดาแต่อยู่กับเธอแล้วฉันเป็นซุปเปอร์แมนในทุกเวลา ไม่ใช่ใครเพียงแค่คนหนึ่งมันคือคำว่าเราก็เท่านั้นไม่ใช่คนอื่นแต่ฉันไม่ใช่คนดีอเอาไว้แทนเอาแต่ใจแต่เธอก็รักฉันแบบที่เป็นไม่ว่าจะไม่เหมือนใครใครกอดฉันไว้ทุกๆุกคืนทำให้อุ่นใจไม่ยอมนอนเมือ่อยันเดินเยาวมันนับมาวันเลยเดีจะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอและไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอด มจะมีเขาตลอดไปแล้วก็จะดูแลเขาตลอดไปความเยค่ะว่ากวนมันยงมพอกยากจะยินจะพูดซ้าย I n e v e h a that before อยากไยินมันทุกวันยากยินเพจะบอกว่าอยากว่ากวนมันยงมีพอก็อยากจะยินจะพูดซ้าย I never h a t a before อยากได้ยินมันทุกวัน